สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้ก็จะมาอ่านพลังงานนะคะ เป็นพลังงานของคุณนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาเช็คพลังงานกันนะ ว่าในเดือนนี้นะคะ จะมีพลังงานอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะ อ่าไหนดูซิ พลังงานสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ เป็นอย่างไรบ้าง ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ โอ้ สิ่งเก่าๆ งานเก่าๆ เหมือนแบบว่ามันเป็นช่วงที่แบบอะไรเก่าๆอ่ะ มันจะกลับมานะ บางท่านเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นงานเก่าที่คุณเคยทำอะไรไว้ แต่ที่ผ่านมานะ เหมือนกับว่าไม่มีใครเห็นคุณค่าในผลงานของคุณใช่ไหม เหมือนเขาแบบว่า มองข้ามผ่านไปอ่ะ เออ แต่เหมือนว่าอยู่ๆอ่ะผลงานหรือว่าสิ่งอะไรก็ตามที่คุณทำไว้อ่ะนะคะ อยู่ๆนะ มันจะกลับมา เหมือนกับว่าเป็นที่สนใจนะ ได้รับความนิยม ได้รับคำชม บางท่านก็เหมือนกับว่าได้รับรางวัล เออ จากผลงานอะไรที่คุณเคยทำไว้นะคะ อือฮึ นะ เหมือนว่าบางทีอ่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันไม่ใช่ว่าทำแล้วมันแบบไม่ดีหรืออะไร คือมันดี แต่เหมือนกับว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่มันใช่อ่ะเนอะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ทีเนี้ยพอมันถึงจังหวะเวลาที่ใช่ปุ๊บอะนะ มันก็จะแบบอยู่ๆก็คือแบบนะ เป็นผลงานมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงว่า เออเป็นเหมือนแบบการทำงานของคุณก็ได้นะ ที่ผ่านมา คุณอาจจะทำงานมานาน แล้วก็รอในเรื่องของการปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ที่ผ่านมาก็คือวืด ไม่เคยได้กับเขาเลย แต่ว่าในครั้งนี้เหมือนว่ามันถึงตาของคุณแล้วนะคะ นะ ถึงคิวของคุณแล้วนะคะ ที่คุณจะได้ขยับขยายนะคะ เลื่อนนะ ฐานะตำแหน่งการงานของคุณขึ้นมานะคะ อ่ะ บางท่านเนี่ยที่ผ่านมาเหมือนเป็นแนวแบบว่าราชการหรือเปล่าเนี่ย ถูกดองไว้อะ ดองไว้ดองนานมากนะ บางท่านรอมานาน รอนะ อาจจะทำเรื่อง เอ่อ ขอเปลี่ยนขอย้ายก็มีนะ สำหรับบางท่านนะนะคะ แต่เหมือนว่าแบบไม่อนุมัติสักที แต่ว่าคราวนี้คุณจะได้แล้วนะคะ จะได้แล้วนะ อ่ะ ใกล้จะได้แล้ว หรือบางท่านก็จะเป็นในเรื่องของการเรียน การสอบ การแข่งขัน การเหมือนส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ หรือว่ามันเป็นการที่แบบ มันมีเรื่องของการแบบแข่งขันอะไรกันบางอย่างอะนะคะ ในการทำงานในการเรียนนะ เกิดขึ้นนะนะคะ ซึ่งตัวคุณนะนะคะ จะได้นะ จะได้รางวัล <laughs> จะได้ได้อะไรได้รางวัล <laughs> นะคะ อ่ะก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งดีๆแหละที่ตัวคุณเหมือนกับว่ารอคอยมานาน เนี่ยรอมานานแล้วเนาะบางท่านรอมาหลายปีแล้วนะสองปีสามปีนะคะ เนี่ยแหละสปอตไลท์มันจะส่องมาลงที่คุณแล้วนะคะตอนนี้นะอือฮึ แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาของการได้เจอเพื่อนเก่าด้วยอะช่วงเนี้ยเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนสมัยทำงานเพื่อนสมัยแบบนานแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะเพื่อนที่แบบว่า เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันด้วยนะที่เหมือนกับว่าจะได้แบบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะอยู่ๆก็แบบได้เจอกันโดยบังเอิญหรือบางท่านอาจจะเป็นการได้มาร่วมงานเออร่วมงานกันคอลแลบกันอะนะคะเกิดขึ้นก็ได้นะอ่ะก็ เหมือนว่าถ้าตัวคุณกับเพื่อนคุณอะนะคะได้เจอกันมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยแบบคิดถึงเพื่อนคนนี้นะ อืมนะคะ คิดถึงได้เจอกันสักทีอะไรแบบเนี้ยหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะเพื่อนที่แบบ ไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ไกลๆหรืออะไรกันแบบเนี้ยแล้วก็คือมันมีจังหวะ ได้มาเจอกันนะเออนะคะก็ดีใจแหละเนาะแฮปปี้นะคะเมาท์มอยนะนัดเจอกันมีความสุขนะคะ นะแล้วก็มันจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรที่ตัวคุณเหมือนว่าคุณ ไม่อยากทำอะแต่มันก็ต้องทำนะเอออาจจะต้องฝืนทำนิดนึงอะเนาะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างอะเหมือนกับว่าตัวคุณเอง เหมือนกับว่าเส้นทางชีวิตของคุณมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ มันก็มีขวากหนามมีอุปสรรคอะไรอะนะคะ นะ แต่เหมือนไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ยเหมือนว่าถ้าที่ผ่านมาถ้าตัวคุณ เจออุปสรรคมาเยอะเจอมรสุมชีวิตมาเยอะ นะ ถูกหลอกถูกโกงบ้างละถูกแทงข้างหลังบ้างละหรือว่าเจอคนที่แบบไม่หวังดีกับคุณอะไรแบบเนี้ยนะ มันจะผ่านไปแล้วนะคะ นะแล้วก็ถ้าใครที่แอบทำอะไรลับหลังคุณทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ นะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะเอะใจแต่คุณไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังจับตัวไม่ได้สักที นะคะ เนี่ยแหละมันถึงคราวแล้วแหละนะคะ ที่เขาจะถูกคุณจับได้แล้วนะคะ ความจริงบางสิ่งบางอย่างจะเปิดเผยนะ ความจริงจะปรากฏนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านก็ อาจจะเป็น ความจริงที่ตัวคุณอาจจะไม่คาดคิดนะ ว่าเป็นคนคนนี้ เพราะว่าคนคนนี้ที่ผ่านมาเขาแสดงออกกับคุณ เหมือนเป็นเพื่อนคุณเออ คือเหมือนว่าที่ผ่านมาเขาก็ดีกับคุณคุณก็ดีกับเขาแล้วคุณก็ ไม่เคยคาดคิดเลยอะนะคะว่าเฮ้ยจะเป็นคนคนนี้หรอ นะที่ แทงข้างหลังคุณนะคะ เออบางทีก็แบบ เป็นศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยแหละนะคะ แต่แกล้งทำเป็นดี แกล้งทำเป็นเพื่อนคุณ นะคะอ่ะ แต่ตัวคุณจะได้รู้แหละนะคะเนาะ ทีนี้ถ้าคุณได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วอะนะคะ ตัวคุณจะตัดสินใจยังไงต่อไปเนาะ จะยัง เอ่อ จะยังคบต่อไปไหม หรือว่า ไม่คบแล้วอะ เออ หรือจะแบบตัดทิ้งดีกว่านะคะ อือฮึ เนาะ <coughs> ประมาณนั้น อือฮึ นะ แล้วก็บางท่านเหมือนว่าอาจจะได้ของถูกใจนะ ของขวัญของฝากของถูกใจ นะคะ มีคนแดนไกลเดินทางมาหา หรือว่าเป็นคนที่แบบอยู่ทางไกลเดินทางมาหา อืม เหมือนว่าอะไรที่มันไม่ดีอะมันน่าจะผ่านไปอะนะ แล้วก็ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ อืม เรื่องของการเงินเนี่ย ก็อาจจะต้อง เหมือนกับว่าดู ดูแบบว่า เอ่อ ดูทิศทางก่อนด้วยนะคะเนาะ จะใช้จ่ายอะไร จะซื้ออะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ในช่วงนี้ อาจจะยังไม่แนะนำ นะคะ นะ เหมือนกับว่าอะไรที่มันแบบชิ้นใหญ่อย่างเช่นแบบรถอย่างเงี้ย รถ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ หรืออะไรที่คุณอาจจะมองว่า เอ้ย แบบอยากได้คันใหม่ นะ อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะคะเนาะ ถ้าหากว่าไอ้ที่มีอยู่มันก็ยังใช้ได้อยู่อะ ก็ใช้ไปก่อนนะคะ นะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยการเงินเนี่ยมันยังไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ นะคะ เอาเป็นว่าให้ตัวคุณนะ ได้ขยับขยาย ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีช่องทางทำมาหากินอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้ได้แบบมั่นคงจริงๆก่อนนะ แล้วคุณค่อยซื้อนะคะ ยังไม่ต้องรีบนะ อืม ส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็จะมี คนเก่าๆอ่ะนะคะ ที่ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อืม เป็นคนเก่า ที่ห่างกันไปแล้ว บางท่านอาจจะบล็อกกันไปแล้ว บางท่านอาจจะจบกันแบบไม่ค่อยดี บางท่านจบกันเพราะว่ามีประเด็น นะ เรื่องของการทรยศหักหลังอะไรกัน มีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ นะคะ เนี่ย คนเก่าๆคนเนี้ย นะคะ เหมือนว่าเขาจะกลับมา แต่เหมือนว่าเขากลับมาในวันที่ตัวคุณมีทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองแล้วอะนะ เขากลับมาในวันที่คุณแบบว่า มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ในวันที่คุณลำบากเหมือนว่าคนคนนี้เขาทิ้งคุณไป หรือว่าในวันที่คุณลำบากคนคนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ข้างคุณ เพราะว่าเลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้วอะนะคะ อืม นะ อือฮึ แล้วก็บางท่านเป็นรักต่างวัย บางท่านก็เป็นรักทางไกล บางท่านที่ผ่านมาคนคนนี้กับตัวคุณ อาจจะ เป็นเพื่อนกัน นะ หรือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ที่ผ่านมาเหมือนว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนกันนะ บางท่านเหมือนว่า เจอคนที่เขาแบบกักสถานะความสัมพันธ์ไว้ หรือเจอคนที่เขามีตัวเลือกทางเลือกอะนะคะ อือฮึ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ มันก็เหมือนกับว่ามัน มันไปกันไม่ได้อะเนาะ แล้วตัวคุณก็ไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกใครด้วยอะนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ตัดจบ แล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้เองอะเนาะ แล้วก็ปล่อยเขาไปอะเนาะ คือเขาจะไปรักใครไปชอบใครก็เออไปเลยแล้วแต่เลย เหมือนตัวคุณไม่อยากยุ่งด้วยอะนะคะ นะ แต่ทีนี้พอเวลามันผ่านไปคุณก็ตัดเขาไปแล้ว ตัวเขาก็ อาจจะแบบไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไม่โอเคนะ หรือพอห่างกับคุณไป เขาอาจจะ เพิ่งรู้สึกตัวนะคะว่า เขาแบบ รู้สึกดีกับคุณอย่างเงี้ย เออ เหมือนว่าตอนอยู่ใกล้กันก็ไม่เห็นค่าเนาะ แต่พอห่างกันไปแล้วจบเลิกกันไปแล้วนะ เพิ่งจะมาเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วก็อยากจะกลับมาง้อคุณอ่ะ อืม นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็บางท่านจะมีเรื่องของการต้องตัดสินใจ นะ ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงการตัดสินใจ นะ ถ้าหากว่าคุณได้รู้แล้วนะคะ ว่าใครที่ แบบเป็นศัตรูกับคุณ แล้วก็แฝงตัวมานานนะเนาะ คุณก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะเก็บคนคนนี้ไว้ไหมเนาะ เออ คือบางท่านเหมือนว่าอาจจะแบบ พอคุณรู้ความจริงอะ คือ อาจจะแบบบางท่านอาจจะบอก คนนั้นไปเลยก็ได้ว่าแบบเออฉันรู้ความจริงแล้วนะ ว่าเธอแบบทำอะไรกับฉันไว้ นะ แต่ว่าบางท่านอาจจะเหมือนกับว่า เหมือนแบบเออเล่นละครต่อไปก่อน แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องไปก่อน ก็มีนะคะ เหมือนกับว่าจะดูสิว่าเขาอะจะทำยังไงกับคุณอีก เขาจะมาโกหกหลอกลวงอะไรกับคุณอีก ไหนจะดูสิว่าแบบ คนคนนี้แบบ จะไปยังไงต่ออะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ บางท่านก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะเนาะ นะคะ อืม แล้วค่อยเหมือนกับว่าไปเฉลยทีเดียวเลยว่าแบบเออฉันรู้แล้วนะว่าเธอแบบ นะ คิดไม่ดีกับฉัน เธอแบบ อิจฉาฉัน เธอแบบว่าใส่ร้ายฉัน เธอแบบกลั่นแกล้งฉันอะไรแบบเนี้ยนะคะ <coughs> นะ ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณรู้อะไรมาก็ตามนะคะ ในช่วงเนี้ย อาจจะแบบว่าเงียบๆนิ่งๆไว้ก่อนก็ได้เนาะ รู้แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้อะนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ คุณอาจจะได้เห็นสันดานธาตุแท้ของใครบางคน นะคะ อืม นะ อาจจะยังไม่ต้องรีบเฉลยก็ได้นะว่าคุณรู้แล้วนะคะ เพราะว่าบางที เอาไว้อีกสักพักหนึ่งก่อนก็ได้เนอะ อาจจะได้เห็นอะไรมากกว่านั้นอีกอะนะคะเนาะ อืม นะ แล้วค่อยจัดการทีเดียวเลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาขยายความรักให้ ความรักของคุณนะคะ สถานการณ์เรื่องราวในช่วงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณ อืม มีคนที่เขา อยากจะพุ่งมาหาคุณนะคะเนี่ย อ่ะ มีคนอยากติดต่อมา อยากทักหาโทรหา เออ ที่ผ่านมาเหมือนว่าเงียบกันไปนะ เงียบแบบ เงียบกันไปไม่คุยกัน นะ อ่ะ แล้วก็คุณ ไม่อยากคุยกับเขาอะ แต่เหมือนเขาอยากคุยกับคุณ นะคะ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนด้วยก็มีนะเนี่ย อาจจะเคยอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แต่ที่ผ่านมาเหมือนว่าตัวเขาทำอะไรที่มันไม่ดีนะ ไม่น่ารักไม่โอเค มีความลับกับคุณหรือว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณ อือฮึ <coughs> เหมือนว่าคนคนนี้เขาอยากจะมาเคลียร์กับคุณนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ผ่านมาตัวคนคนนี้เขาอะเคยไม่ชัดเจนกับคุณ เขาเคยกักคุณไว้ <coughs> เหมือนแบบกักไว้อยู่นั่นแหละนะคะ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ นะ แล้วก็ไม่ยอมคอมมิตกับคุณสักที นะ เก็บคุณไว้เป็นคนในความลับ แอบคบแอบคุย แต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่มีอนาคตเลยนะคะ ไม่มีความชัดเจนอะไรเลย นะ ซึ่งคนคนนี้เหมือนว่าเขาอยากจะกลับมาเพื่อที่จะเคลียร์ เคลียร์กับคุณนะ เคลียร์ในเรื่องของความไม่ชัดเจน เคลียร์ปัญหานะคะ เคลียร์ใจกับคุณ แล้วก็อยากที่จะกลับมาชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ เนาะ ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวกันแล้ว เขาก็อยากจะเคลียร์แล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะ แต่สำหรับท่านที่แบบยังไม่ได้ชัดเจนอะไรกันเลยอะ เหมือนว่าเขาตัดสินใจแล้วอะ ว่าเขาว่าอยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณจริงๆนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกหรือว่าเขาอาจจะแบบ คิดเยอะลังเลนะ ไม่แน่ใจ อืม นะ แต่พอคุณหายไปอะนะคะ เหมือนว่าความนิ่งและความเงียบของคุณนะ มัน มีอิทธิพลกับตัวเขามากๆเลย ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณเงียบ ตัวเขายิ่งคิดถึงแล้วก็โหยหาคุณนะคะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเขาจะต้องกลับมาตามหาคุณ เขารู้สึกว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้ เขาขาดคุณไม่ได้ เขาต้องการคุณ นะคะ ก็เลย เหมือนแบบอยากจะกลับมาแล้วก็ คอมมิต จริงจังแล้วนะคะ ไม่เล่นแล้วนะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าตัวคนคนนี้เคยแบบมีความลับอะไรกับคุณ หรือว่ามันมีเรื่องของความแบบไม่เข้าใจกัน บางท่านก็เข้าใจผิดกันอยู่นะ เออ นะคะ หรือมันมีอะไรที่แบบ มันดูแบบอึมครึมไม่ชัดเจนอะเนาะ คุณกับคนคนนี้น่าจะได้เคลียร์กันนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ความจริงมันเป็นยังไง นะคะตัวคุณเองนะก็ ลองแบบ ฟัง นะ แต่ก็ต้องใช้สติด้วยนะคะเนาะ ใช้สติใช้ปัญญากำกับนะแล้วก็ลองฟังสิว่าไอ้สิ่งที่ตัวเขาพูดมาแบบ มันเป็นยังไงเนาะมันจริงไม่จริงเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้นะคะเนาะอ่ะก็ ลองฟังเขาดูก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตัดสินใจเนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าตัวคุณเองอ่ะมีอะไรที่รู้สึกว่าสงสัยรู้สึกแบบว่า ไม่สบายใจอ่ะให้คุณอ่ะถามไปเลยนะคะถ้ามีโอกาสนะ ให้ถามไปเลยคุยไปเลยไม่ต้องไปกลัวนะคะ นะ อยากรู้อะไรให้ถามเพราะว่าถ้ามันมีจังหวะแล้วคุณไม่ถามอ่ะเดี๋ยวมันผ่านเลยไป แล้วก็กลายเป็นว่าตัวคุณอ่ะจะอึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจนะคะเนาะกับคำถามที่มันแบบค้างคาอยู่ในใจอ่ะนะอืม ฉะนั้นอยากถามอะไรถามเลย นะคะ คิดคำถามไว้เตรียมคำถามไว้ นะอ่าพอถึงเวลานะคะถ้าเขาติดต่อมา จะได้แบบคุยไปเลย <laughs> ให้มันแบบเคลียร์ไปเลยนะคะให้มันหายสงสัยไปเลยนะว่าเออสิ่งที่คุณแบบ เคยเห็นมาอย่างนี้เคยได้ยินมาอย่างนี้ สิ่งที่คุณเคยรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถามไปเลยนะให้มันเคลียร์นะคะแล้วถ้าจะไปกันต่อมันจะได้ คุยกันได้แบบเข้าใจกันมากขึ้นเนาะเพราะถ้าหากว่าคุณเองยังไม่สบายใจอ่ะมันก็คงจะไปกันต่อไม่ได้อ่ะนะอือฮึ อ่ะก็ เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะคะ บางท่านถ้าหากว่าเคลียร์กันได้นะแล้วเขาตอบสิ่งที่คุณสงสัยได้อะคือตอบคำถามคุณได้แบบเคลียร์เลยอะ อันนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะว่าคุณกับคนคนนี้น่าจะได้ไปกันต่อนะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาแบบเออกลับมาติดต่อมาก็จริงนะแต่ว่า ตอบคำถามอะไรไม่ได้เลย อึมครึมเหมือนเดิมไม่ชัดเจนเหมือนเดิม นะคะไม่เคลียร์เหมือนเดิมถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะ บางทีอ่ะก็ อาจจะแบบ เออตัดจบหรือว่าปล่อยเขาไว้ตรงนั้นไปเลยก็ได้นะคะเนาะ นะ เพราะว่า ดูทรงแล้วอ่ะคนเราอ่ะถ้ามันจะพัฒนาความสัมพันธ์กันจริงๆอ่ะนะ มันจะต้องไม่มานั่งมีความลับอะไรต่อกันนะคะเนาะ นะมันต้องแบบมีความสบายใจให้กันได้ด้วยนะคะ นะถ้าเขากลับมาแล้วดีก็โอเค แต่ถ้ามาแล้วไม่ดีก็ตัดทิ้งนะ อ่ะมาดูไพ่ Romance Angel นะคะ Unrequited Love Past Life Relationship แล้วก็ Passion ที่ผ่านมาบางความสัมพันธ์น่ะมันไปกันไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีปัญหานะมีความไม่เข้าใจกันมีความไม่เคลียร์ มีแรงดึงดูดต่อกันไม่มากพอนะคะมันก็เลย เหมือนกับว่าแยกย้ายกันไปอะ แต่ไพ่ past life ขึ้นมาเนี่ยก็คือคนเก่าๆนั่นแหละนะคะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอะเนาะ นะคะ เพราะเหมือนว่าตัวคุณกับตัวเขาอะยังมี passion ต่อกันอยู่ยังมีความแบบเสน่หามีความคิดถึงมีความโหยหากันและกันอยู่อะนะคะ เหมือนว่าขาดกันไม่ได้อะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันมัน มันกลายเป็นว่าตอนที่อยู่ด้วยกันน่ะมันไม่มีแรงดึงดูดต่อกันมันก็เลยผลักออกแต่พอห่างกันไปนะคะ อ่าพอห่างกันไปปุ๊บ อืมตัวเขาอาจจะแบบเออเพิ่งรู้ใจตัวเองนะ เพิ่งรู้นะว่าเออคุณแบบเป็นคนสำคัญเพิ่งรู้ ว่าคุณแบบมีค่ามากสำหรับเขาอะมันก็เลยทำให้ตัวเขาอะอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ อืมนะ อ่ะ บางท่านกลับมาก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์มันน่าจะไปกันได้ดีนะอืมนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่กับทุกคนนะบางคนเหมือนว่ากลับมาแล้วก็ กลับมาแล้วก็แบบ <laughs> อาจจะแบบ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะเออเนาะซึ่งถ้ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะก็ตัดทิ้งไปเถอะเนาะเสียเวลาชีวิตนะคะ โอเคทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะ ได้วันจันทร์กับวันเสาร์ ตัวเลขนะคะเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขเก้า มาดูตัวอักษรนะคะชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุล ของคุณของเขา ตัว L ตัว R ตัว H ตัว Q ตัว X ตัว U ตัว D ตัว E ตัว I ตัว W ตัว G ตัว M ตัว O ตัว S ตัว P ตัว B ตัว C ตัว N แล้วก็ตัว H ซ้ำนะคะโอเคอะ พลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ